ยังไงต่อ ไหนคุณตำรวจเขาทำยังไง อืม
ห้ามออกรถตรงเส้น
เหรอ
ห้ามออกรถตรงเส้น
อ๋อคุณแม่ขับรถขับเส้นเหรอโนโน
โนโน โนโน กากบาทเขาให้ตำรวจจับ
อืมแล้วคุณแม่ต้องทำยังไงต่อ
ต้องต้องจ่ายตังค์
จ่ายตังค์ให้ใครอ่ะ
ให้ตำรวจ
อ๋อเหรอแล้วไอย่ารู้ได้ไงอ่ะ
ก็รู้ได้ไงแม่ค่ะ ไม่ต้องให้ตังค์
เหรอ อืมโอเคค่ะ
แม่ใครใครเปิดกล้องไว้อ่ะ
<laughs> ไม่รู้ดิ ใครเปิดกล้องไว้ก็ไม่รู้อ่ะ
อ๋อตำรวจดูจอแม่เหรอ
อืม
ดูกล้องคนคนตำรวจเหรอเห็นไหมเห็นไหมกาก้ากิ๊กขับรถตรงเส้นเนี่ยเห็นไหม คนตำรวจเขาไม่ให้ขับเห็นไหม อืมเห็นไหม
รถใครอ่ะ
รถกิ๊กเออเนี่ย
รถแม่ไม่ใช่รถกิ๊กรถแม่
<laughs>
<laughs> เนี่ยชื่อกิ๊ก กิ๊กก็คือแม่ <laughs>
อนุไอ้ก็คืออนุ
กิ๊กก็คือแม่
หนูก็คือหนู
เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นไหมเห็นใช้อยู่ที่บ้านนั้น เห็นใช้อยู่ที่บ้านใช้ไม่อยากไม่เคยเห็นอ่ะ
โอ๊ย เหรอ แล้วแล้วคุณแม่ต้องทำไงตอนนี้อะ ฮะ
สวัสดีค่ะผู้ชมแม่นะคะ
แม่ทำไม
จะเปิดอะไรให้ดูมั่ง
ตึงอ่ะอธิบายกันต่อ
เนี่ยแม่นะคะ แม่ของพวกเรา
ทำไม แม่ของพวกเราทำไม
ขับรถตามเส้นนะคะ
ขับรถตามเส้น
ห้า ไปจบแล้วนะคะไปดูกันเลยค่ะ
และไอย่าบอกคุณต้องไอย่าต้องบอกคุณแม่ว่าอะไรตะกี้ไอย่าบอกคุณแม่อย่าทำอะไรนะ
อี เอฟ
ทีหลังทำไมนะ
ดูกาก้ามากินขนมนี่ไปแล้วเหอะ
ไอย่าบอกทีหลัง